ลังจากที่หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยมีพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่ค่ะ
ใช่
หลายหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ได้เร่งสำรวจความเสียหายและช่วยเหลือ ผู้ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน โดยเฉพาะในพื้นที่ 4 อำเภอค่ะ ซึ่งถูกพายุฤดูร้อนนะคะ พัดพาจนบ้านเสียหายกว่า 500 หลังคาเรือนค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าหลังจากที่พายุสงบลงเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานค่ะของจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เคลียร์ความเสียหายที่กระจายอยู่ใน 4 อำเภอด้วยกัน ได้แก่อำเภอหนองบัวอำเภอท่าตะโกอำเภอชุมแสง และอำเภอไผ่สาลีค่ะ โดยเฉพาะที่อำเภอหนองบัวนะคะ พบว่าได้เกิดเหตุวาตภัย ลมพัดบ้านเรือน และก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ได้รับความเสียหายในพื้นที่รวมความเสียหายเบื้องต้นจำนวนทั้งสิ้น 2 ตำบล 23 หมู่บ้าน 470 หลังคาเรือนค่ะ โดยพบว่าไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ ซึ่งจุดเป็นกรณีส่วนใหญ่จะเป็นกรณีหลังคาบ้านเรือนพังเสียหาย ป้ายขนาดใหญ่และก็เสาไฟฟ้าหักทำให้กีดขวางเส้นทางการจราจร ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปเร่งซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยทางจังหวัดนครสวรรค์ก็ขอเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่าในระยะนี้เองจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ออกมาเตือนเรื่องของสภาพอากาศอาจจะมีลมกระโชกแรงได้ในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์อย่างไรก็ตามแต่นะครับบ้านเรือนป้ายโฆษณาต้นไม้สิ่งปลูกสร้างนะครับยึดมั่นให้อยู่ในสิ่งเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็มั่นคงนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุได้อยู่ตลอดเวลาซึ่งทางการเองก็มีการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นบุคลากรหรือว่าอุปกรณ์ในการช่วยเหลือสัมภาระต่างๆรถต่างๆเตรียมไว้หมดแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ